สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีรถกระบะสี่ประตูนะครับ สภาพดีๆสวยๆนะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมสภาพดีมากๆนะครับผมคันนี้เป็นรถข้าราชการเกษียณนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับ เป็น Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า แอล อี Calibre นะครับ ปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ครับใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ เป็นเครื่อง สองจุดห้า Common Rail แล้วนะครับผมตัวนี้ครับปี สองพันเก้า นะครับ สภาพนี้ สวยมากนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผมดอกเยอะมากนะฮะ เนี่ยนะฮะยาง ครับ ครับ เดี๋ยวผมมาชมพามาชมด้านท้ายนะครับ อ่ะมาดูร่องกระบะนะครับ ร่องกระบะสวยนะครับผมไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนนะครับคันนี้ อ่ะมาดู เม็ดอาร์คอ่า ด้านท้ายนะครับเดิมนะครับนะฮะ ครับเดิมๆนะครับ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม มาดูตรงข้างในนิดนึงนะครับไม่มีผุนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวก้มดูด้านท้ายอ่าข้างล่างนิดนึงนะครับ ครับ ยางอะไรยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมดอกทึกมากนะครับ ฮะนี่ฮะยางดีสี่เส้นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพา มาชมนะครับด้านในนะครับเบาะหนังนะครับ สภาพดีมากนะครับภายใน ครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ราคาแค่สองต้นๆเท่านั้นนะครับ ได้เกียร์ออโต้ขับสบายนะครับผมครับ นะฮะ ขออนุญาตนะฮะ พับแม่แรงจะอยู่ข้างหลังนะฮะ นี่ฮะ ภาพสวยนะครับนะฮะแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่จะเป็นเจ้าของนะครับเนี่ยแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับ ครับ เป็น Common Rail วี เอ็น Turbo นะครับผม ครับ เบาะหนังนะครับ แอร์แบ็กนะครับนี่แอร์แบ็ก เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ ครับ ดูเลขไมล์ก่อนนะครับสองแสนนะฮะสองแสนนิดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวตาให้ชมเลยนะครับ อ่ะยังดีนะครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับเนี่ย เนี่ยดูซูมดูตรงหัวน็อตนะครับ น็อตประตูนะครับเนี่ยไม่มีถอดนะครับ หมดหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวผมพาอ่าเนี่ยถุงกระดาษยังไม่แกะเลยนะฮะตรงนี้ ครับ อ่าเดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์คประตูทั้งสี่บานนะครับ เนี่ยฮะ ครับบางท่านมาถึงรถจริงๆแล้วก็ไม่กล้าเกรงใจนะครับไม่กล้าเปิดดูนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูเลยนะครับผมนี่เดิมนะครับลึกมากนะครับเนี่ย ได้นี่ได้สีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้ นะมาดูด้านฝั่งนี้นะครับ โอ้แน่นมากนะครับเนี่ยฮะ เดิมนะครับนี่ฮะเดิมสวยเลยครับเนี่ย อ่ะมาดูฝั่งนู้นนะครับ เครื่องดีครับ อ่ะแวะดูตรงนี้สักหน่อยนะครับจะเก็บ นี่ฮะ เดิมนะครับอ่า แอร์เย็นนะฮะ อ่านี่ฮะ สวยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้หาไว้ใช้งาน เกียร์ออโต้ อ่านี่ฮะ ให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับนี่ฮะ อ่าดูมือกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้านะครับ แต่คันนี้ก็ภาษีสามสิบตุลาครับหกหกนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนหน่อยนะครับ นี่นะเออ เออ ขออนุญาตเข้าฝากระโปรงนะครับ ผมถ่ายคลิปคนเดียวครับผมครับ หากินคนเดียวนะครับ เอาโอเค นะครับเครื่องสวยมากครับ อ่าเดี๋ยวผมผมพาดูทีละจุดนะครับ อันนี้น็อต ด่างนะครับเนี่ยครับ ไม่มีแกะนะครับเดิม แล้วก็ ล้างยังไม่สะอาดมากนะครับก็คือ เห็นสภาพเดิมๆครับ คราบน้ำมัน ไม่มีไอนะครับ นะฮะ กระโปรงเดิมเลย ครับ อันนี้แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ นะ แอร์แบ็กนะครับอ่ามี เอ บี เอส นะครับรุ่นนี้ ครับนี่ฮะ น่าใช้จริงครับรุ่นนี้เกียร์ออโต้ครับขับสบาย สวยมากครับคันนี้ อ่ะ ท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับรถกระบะนะครับปีสองพันเก้าเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถข้าราชการเกษียณเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ